ตัวบุ้งนี่ไง นี่ นี่แหละ ที่เขาแอบกินผักเรา สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกประเทศทั่วโลกค่ะ วันนี้เป็นตอนกลางคืนค่ะ วันนี้จะพาไปจับตัวประหลาด ไปตอนกลางคืนกันค่ะ มาไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาไต่ ไต่อันแมงบงอยู่ในผักสวนผักกะหล่ำ หาแมงบง เจอนี่ <laughs> เขียดน้อย เขียดน้อยอยู่ทั้งใบกะหล่ำ เขียดอีน้อย <laughs> หากินแมงบงบ่หึ เจอเขียดน้อย ยังบ่เจอแมงบง แต่ว่าเห็นห้อยละ นี่ กินจนใบซอยเบิด นี่ อันนั้นแมงผีเสื้อเลย แมงผีเสื้อตัวมีปีก ตัวน้อยๆ ยังบ่เจอแมงบง <laughs> เจอเขียดน้อยไปซะละ โดดนี้ละ ยังไม่เจอตัวบุ้งเลย อันนี้เจอ อันนี้กระหล่ำ ห่อเล็กๆ นี่เจอร่องรอยการกิน แต่ไม่เห็นตัวเลย ตัวไปแอบอยู่ไหนไม่รู้ โห นี่กินจนใบแบบ แบบพุ้นหมดเลยน่ะ นั่น ป๊าด ป๊าด ร่องรอยการกินแต่ไม่เห็นตัว นี่ โอ้ย ตัวอยู่ไหนเนี่ย นี่ลองดูก่อนว่าจะเห็นตัวไหม โอ้โห ตัวอะไรกิน หอยหรือว่า หอยหรือว่าตัวบุ้งกินนี่ ทำไมมัน ใบมันจนแบบ นั่นดู ป๊าด ไม่เห็นตัว <laughs> ป๊าด ร่องรอยการกินแต่ไม่เห็นตัวจ้า เห็นขี้ด้วย <laughs> ตัวแอบอยู่ไหนไม่รู้ ไม่เห็นตัวเลย ไม่เห็นเลยละ ปล่อยไป ไม่เห็นก็ปล่อยไป เห็นแล้วค่อยอันนั้น เห็นแล้วค่อยจับ นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง มีไหม ตัวมีไหมเอ่ย ดู ร่องรอย เห็นร่องรอย แต่ไม่เห็นตัว เจอแล้ว นี่เห็นบ่ มีใครเห็นบ่นี่ไง นี่ มีใครเห็นบ่ตัวบุ้งกิน ผักกินผักนี่ไงนี่ ตัวทำให้ผักเป็นรูนี่เนี่ย ทำให้ผักเป็นรูดีนะไม่ไปกินตรงยอด <laughs> มากินใบนอก ต้องเก็บออกอันนี้นี่นี่ก็ล่องรอยกันกินนี่ไงนี่ โอ้นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง นี่ เห็นไหม เห็นบ่จ้านี่นี่นี่ ต้องไปฉายส่องส่องไกลแรงดู นะนี่ <laughs> ตาเอ๋ นั่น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 ตาเอ๋ โอ้กินแล้วก็ขี้ ตัวนี้ นี่ตัวนี้เหมือนกันนี่ตัวหนึ่งนี่นี่ เออ ตัวบุ้งเห็นแล้วสองตัว เห็นแล้วสองตัววันนี้ จับออกสิคะเอาอะไรจับ มันจะแหยง นี่เอาใบกล้วยจับเนาะ ใบกล้วยจับไว้ นี่ <laughs> เออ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  จับออกไป ได้ไหม นี่ไงได้นี่ไง นี่ไงตัวบุ้งนี่ไง นี่ นี่แหละ ที่เขาแอบกินผักเรา <laughs> นี่แหละที่เขาแอบกินผักเรา นี่ เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งนี่นี่ไปไหนยังอยู่ไหมยังอยู่ นี่แหละที่เขาแอบกินผักของเรานี่ อยู่ข้างหลังใบเนี่ย อ้าวเอาไปทั้งใบทั้งหนอนเลย นี่ มาไหมได้ไหม นั่นไงนั่น <laughs> ว้า แมงบงแมงบงแอบกินผัก นี่เจออีกแล้วตัวกินผัก เจอผักเจออีกแล้วจ้า นี่ไง ผักเป็นรูหมดเลยเนี่ย นี่ผักเป็นรู ผักเป็นรูเป็นรู แต่ไม่มีขี้ ก็คือตัวนี้ นี่ไง นี่ หอย หอย หอยทาก หอยสัง หอยสัง หอยสังก็กินเหมือนกัน หยิบออก เอาออกไป หอยสังก็กิน เออ นี่ นี่นะ นี่หอยสัง กินเหมือนกัน โยนออกนอกบ้าน นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้กินไม่เยอะ เออ เจ็บด้วยนี่ โดนหลังคนเนี่ย เป็นขนเนี่ย เนี่ย ตัวบ้งมีขนนี่ไง เนี่ย ปล่อยมันตัวนี้ สรุปวันนี้ได้แมงบ้งสองตัว เนี่ย ได้แมงบ้งสองตัว <laughs> สองตัว ไปปล่อยไป ปล่อยไหนน่ะ ปล่อยเนาะ